สวัสดีค่ะ มาค่ะมาทำซุปฝรั่งค่ะ วันนี้มาทำซุปผักนะคะ วันนี้มาทำซุปผักนะคะ คือวันนี้จะใช้น้ำ3 ลิตรค่ะ ถ้าน้ำ3 ลิตรเนี่ย ซุปก้อนนี้ก็ต้อง3 ก้อนนะคะ ใส่ลงไป3 ก้อน พอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดพุ่งๆเนี่ย ใส่ซุปลงไป ผักที่เราต้องเตรียมก็มีแบบนี้นะคะเนี่ย มีแครอท มีต้นเล้าฝรั่งนะคะ เนี่ย คือโปเร celery หรือผักบ้านเราก็เหมือนกับต้นขึ้นฉ่ายนั่นแหละค่ะ อันนี้นะ อันนี้คือ แล้วก็มันด้วยค่ะ ซุปผักนะคะ พอน้ำเดือดพุ่งๆแล้วนะคะเนี่ย คือวันนี้เพิ่มอีกอย่างนะคะ คือถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาเนี่ยซื้อมาเตรียมไว้แล้ว เนี่ย นี่คือ มันฝรั่งค่ะ ผักที่ให้ดูตะกี้เนี่ยค่ะ celery หรือบ้านเราก็เรียกไอ้นั่นเนาะขึ้นฉ่ายนะเนาะ แล้วก็โปเรค่ะ โปเรนี่คือแบบนี้นะคะ ในต้นแบบนี้ฝรั่งเนี่ย แครอทค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย แครอทค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ อย่างแรกเนี่ย อย่าเพิ่งใส่นะคะ เนี่ย ใส่ทีหลัง แรกเราก็ต้องใส่มันลงไปค่ะ มันค่ะ มันฝรั่งเลยค่ะ มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ มันฝรั่ง ใส่ลงไปน้ำเดือดนี่เทลงไปพร้อมกันเลยนะคะ คนก่อนนะคะนิดนึง แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลย โปเรค่ะ เซนเนอรี่ค่ะ ใส่ลงไป คนได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าน้ำมันเดือดแล้วคนได้เลย ทีนี้เราก็มาปิดฝาไว้ พอผัก ไม่นานนะคะพอปิดไว้นิดหนึ่งเนี่ยอย่าให้เดือดค่ะ อย่าให้เดือดมากจนเกินไปเพราะว่าซุปเนี้ยเนี่ย จะ ไม่ ต้มให้เปื่อยค่ะ ผักนี่จะให้เคี้ยวกรุบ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 นะคะเพราะว่าซุปเนี่ยพวกเรายังมีฟันอยู่ค่ะเคี้ยวเอาการที่เราทำซุปเนี่ยเราไม่ต้องบดนะคะตราบใดที่เรายังมีฟันเคี้ยวนะคะ คือการที่เราใช้ฟันเคี้ยวผักเคี้ยวมันหรือเคี้ยวทุกอย่างเนี่ยเหงือกมันก็จะได้ทำงานรากฟันเราก็จะได้แข็งแรงค่ะ หลังจากพอผักเนี่ยไม่เดือดนะคะแต่พอร้อนๆเนี่ยค่ะพอร้อนๆเนี่ย พอร้อนๆนะคะแต่ไม่เดือดเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วน้ำคือต้มสุกแล้ว คนเลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เราก็เอาถั่วลงไปค่ะนี่ถั่วลงไปทีหลัง ผักนี้เราไม่ได้ต้มให้ซะจน หม้อเดือดพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะคะเนี่ยเพราะน้ำมันเดือดแล้วเราเอาผักลงไปพอให้ร้อนๆเฉยๆค่ะ มันถึงจะอร่อยแล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะเนี่ย ใส่ถั่ว ลงไปเลยเนี่ยถั่วใหญ่ๆเนี่ย เขาเรียกถั่วอะไรนะ ถั่วลันเตาเหรอ ถั่วลันเตาขาวใช่ไหม เอาลงไปเลยค่ะเนี่ย ลงไปเลย ซุปผักนี้ไม่ได้ใส่เกลือนะคะซุปผักไม่ใส่เกลือค่ะ ไม่ใส่เกลือนะคะ เขาจะทานกินกับมักกี้ค่ะ เนี่ย ถ้ามันจืดไปหน่อยก็จะกินกับไอ้นี่นะคะเนี่ย ค่ะ มันก็ได้สีสันแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ย คือไม่ต้มนานนะคะคือไม่ใช่ว่าต้มให้เปื่อยนะคะ จะต้มแบบนี้เลยนะคะเนี่ย คือน้ำมันเดือดแล้วเอาผักลงไปลวกเฉยๆพูดง่ายๆกันเนาะไม่ใช่ว่าต้มให้เปื่อยเนาะ เนี่ยพอผักมันได้สีเขียวสดๆแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ย คือน้ำน่ะมันเดือดแล้วเราไม่ต้องต้มให้มันไอ้นั่น พอหลังจากนั้นแล้วเนาะ รสชาติที่เราใครจะต้มเปื่อยหรืออะไรเนี่ยได้เลยนะคะไม่ว่ากัน เพราะว่าชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบแบบว่า ลวกๆเอาอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย แต่สามีแกจะชอบแบบนี้ แกจะชอบแบบนี้เนาะ ก็ต้องเอาแบบนี้ แล้วมันก็จะได้ซุปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ได้ซุปแบบนี้เลยค่ะเนี่ยซุปผักค่ะ ซุปผักให้สามีเสร็จแล้วนะคะ